ฮัลโหลครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอต้อนรับกลับมาอีกครั้งนะครับ กลับสู่ เหมืองนรกใต้ทะเล <laughs> วันที่ 31 นะครับ ก็ ตอนนี้เราอยู่กับคุณเมอร์ฟี่นะครับ หลังจากที่ part ที่แล้วเราได้ จัดการ พาคุณเฮลิแกนออกมานะครับ ตอนนี้เราก็มีภารกิจใหม่แล้วนะครับ นี่ต้องไปหา Elevator Control Room ก่อนนะ เพื่อที่จะเปิดลิฟต์นะครับ โอเค นะครับ แล้วเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับ อย่าได้เสียเวลาเลย นะครับ ก็เรียกได้ว่านะครับ นี่มาอย่างเยอะไม่ต้องครับพี่ บอกเดี๋ยวนี้มีแมลงวันอะไรเต็มไปหมดนะครับ มาดู part นี้เราจะเจอตัวอะไรแปลกๆหรือเปล่านะครับ ติดอะไร <laughs> เดี๋ยวเราลอง ไปกันเลยดีกว่า ขวาร้ายซ้ายดี ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณแมลงวัน นี่แน่ เรียบร้อย easy นะครับ นี่อะไรเอ่ย มันเป็น แผงควบคุมนะครับ มีอะไร draw control ให้ติดต่อ supervisor staff log นะครับ มี อะไรเนี่ย สถานการณ์นี้มัน critical แล้วนะครับ มี การปนเปื้อนมาที่ area 219 นะครับ ซึ่งมันเหนือการควบคุมมากเลย เราจำเป็นที่จะต้องระเบิดอุโมงค์นะครับ ระเบิดอุโมงค์ทางเข้าเพื่อที่จะปิดทางมันอย่างถาวร การดำเนินงานจะเริ่มในวันนี้นะครับ เวลาบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ แล้วก็ สำหรับชาร์ป03ก็จะไม่สามารถเข้าไปได้อีกแล้วนะครับ จากคุณมาร์คโกเทนเบิร์ก โอเคครับ ก็มีอะไรเนี่ย อีลิก ฮัลโหล สวัสดีนะครับ ฉันจะบอกให้ว่าโค้ดของ Elevator Control มันคือ 5288 <laughs> จู่ๆมันก็มาบอกอย่างนี้ง่ายๆเลยกันเหรอ โอเคครับ ผมว่าตรงนี้เราต้องใช้จำอะไรได้แน่เลย เราจำไว้ก่อนดีกว่านะครับ แล้วนี่ก็มีแบบเป็นเครื่อง น่าจะเป็นเครื่องแบบ เครื่องกำเนิดไฟอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ มี สาหร่ายสไปรูลีน่ามาโยงใยอยู่เต็มไปหมด นี่อะไรเนี่ย อ๋อ นี่จะบอกนะว่าไอ้รหัสเมื่อกี้ก็ใช้ได้เลยฮะ 288 อะไรมันจะ easy ขนาดนี้ นะครับ ถ้าจะล็อกมาแบบนี้ไม่ต้องก็ได้นะครับ พี่มีอะไรหรือเปล่า โอเค ไม่มีนะครับ ไปครับ เราลงไปกันดีกว่านะครับ ครั้งนี้นี่ จะไม่มีใครทำอะไรผมได้นะครับ มีอะไรวะ มีระบบไอ้น้ำนะครับ มีอยู่ด้วย ไปได้หรือเปล่า โอเค ตรงนี้ ทางลง ฮัลโหล ข้างล่างมีอะไรไหมครับ ไม่มีผมจะลงไปแล้วนะครับ เยี่ยมเลย อีบ้าไปข้างหน้าเหรอ นั่นโอ้โหมาข้างหน้าเต็ม ไม่ต้องเลยพี่ ตอนนี้พี่ไม่สามารถทำอะไรผมได้แล้วผมโปรโคตรๆนะครับ ครั้งนี้ผมจะต้องเป็น professional ให้ได้ผมจะไม่เป็นเป็ดโปรอีกแล้ว นี่แน่ นะครับ ยังไง ครับ มีหนอน นี่หนอน ไม่ต้องเลยหนอนเยอะ หนอนอะไรจะเยอะขนาดนี้อะไร boiler ครับ แสดงว่าแบบเครื่องต้มน้ำยังทำงานได้อยู่เหรอ อ๋อโอเค แล้วก็ปิด ทำไมปิด <laughs> ทำไมปิดไม่สนิทโอเค นะครับ ทำไมเหมืองที่ปิดตัวไปอย่างเนิ่นนานขนาดนี้ถึงได้มี boiler ทำงานอยู่ได้ มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยนะครับ แสดงว่าจะต้องมีส่วน ผมว่าเหมืองอันนี้อาจจะต้องมีการใช้แบบพลังงานอะไรอย่างนี้นะครับจากภูเขาไฟใต้ทะเลหรือเปล่าอันนี้รูอะไรวะเนี่ย ไม่ต้องเลยนะมีตัวอะไรมาหรือเปล่า รูที่แบบไม่น่าไว้ใจ โอเคไม่น่ามีอะไรแล้วทำไมมันดูเป็นรู ทำไมมันดูเป็นรูอะไรขนาดนี้ช่างมันนะครับ ว่าไม่มีอะไรก็ดีแล้ว บ้ามีของนี่กู <laughs> ดูเพดานก่อนเลย ไม่มีนะ ไม่ใช่มาแบบ มาเซอร์ไพรส์อะไรที่หลังไม่ต้อง เลย นะครับ Elevator Power เยี่ยมเปิด unit 1กับ unit 2
Good. The elevators are working. Now, go find area D219.
สวัสดีครับ
To our knowledge, there should be a data disk containing very important information somewhere. We need you to find it.
โอเคเราต้องไปที่ Area D219 นะครับ เขาให้เราไปหา Data Disk ก่อนนะ โอเค Data Disk อย่างนั้นเหรอ ต้องไปหาที่ System Terminal โอเค นะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องไป จัดการก่อน เรียกลิฟต์มาเลย มาเลยพี่ มีลิฟต์โผล่ไปอีกฟากหนึ่งด้วย นะครับอันนี้อะไรห้อง crane room มีเครื่องจักรอยู่ฝั่งนะครับเราไม่สามารถไปได้ โอเค เราลองขึ้นไปดูก่อน ปึ๊บ นะครับเรามาจากตรงนี้นะครับ ขึ้นอีกได้ไหม ไม่ได้แล้วโอเคงั้นต้องลงไป ไปครับ มาเลยยืนชิดกำแพงก่อน จะมีตัวอะไรก็รีบๆมาพี่ ออกเลยครั้งนี้ ผมจะต้อง ผมจะต้องไม่เสียแม้แต่ชีวิตเดียว นั่นไอ้บ้าไม่ต้องเลย นี่ ทำไมยิงไม่โดนนะ ไอ้บ้า โอเค โอเคมาพี่อะไรเยอะแยะอะไรเยอะแยะ เยอะแยะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย นี่แหละ นี่แน่ โอ้มีที่กดเข้าลงไปด้วยได้ด้วยนะครับหมายถึงว่าพื้นที่เปิดลงไป นะครับ โอเค นี้ sharp 04มี access ใช้เลขเดิมได้หรอ <laughs> ไม่ได้นะครับ ก็แย่ละครับอะไรมันจะ easy ขนาดนั้นนะครับ โอเค ตรงนี้เหมือนจะกดได้ แล้วยังไงครับ อ๋อเป็นพื้นที่ข้างโล่ง นั่น area D219 นะครับ แล้วข้างบน อ๋อข้างบนก็เป็น เหมือนอีกชั้นหนึ่ง นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก่อน อ้าวไม่ได้ <laughs> โอเค อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ไปเอา What the fuck? เดี๋ยวอะไรของพี่วะเนี่ย <laughs> ไอ้บ้า part ก่อนหน้านี้ก็แกว่งมา จูบกำแพงก็ยังเอาขายันไว้ได้ทำไมครั้งนี้ ทำไมครั้งนี้เอาหน้าฟาดวะเนี่ย คืออะไร
You found it. We don't know why D219 has been cut off. We only know that it was 25 years ago. You need to dig through the wall with the tunnel boring machine.
ฮะ
I'm sending two engineers, Paxton and Hicks, down to you. They will do the digging. They should arrive soon.
Warning contamination นะครับเขาบอกว่า พื้นที่ตรงนี้มันโดนปิดไปเมื่อ 25 ปีที่แล้ว เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยแสดงว่าข้อความนั้นอยู่เป็น 25 ปีเลยเหรอ เขาส่ง engineer เข้ามาครับเราต้องกด โอ้นี่ นะครับมี engineer มาแล้วพี่เขาโผล่มาจากทางไหนวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพี่ลิฟต์มันยังไม่เปิดเลย พี่โผล่มาจากตรงไหน พี่โผล่มาจากตรงไหนครับฮัลโหล <laughs> จู่ๆก็มี engineer ให้เราสองคนนะครับโอเคครับ ไป let's go ครับอันนี้จะต้องเข้าไปขับใช่ไหมเนี่ย ฟึบ อาจจะต้อง เข้าไป เขาให้เราเข้าไปขุดนะครับขุดข้างล่าง เอาไปขุดข้างล่าง ได้เลยครับ บอกเลย easy เยี่ยมสุดๆมาเลย เบอร์3จัดไป จัดไปครับ นั่นแหละ โอเคแล้วเราสามารถแบบ ส่งมันลงไปเลยได้ไหม มาเลยครับบริการส่งด่วนทันใจ ยิ่งกว่า EMS <laughs> เอ้า ไม่ได้เหรอ โอ้ยเราก็นึกว่าแบบมันจะ <laughs> อึดเอาเอ้ยเอ้ย เอ้ยมาจากไหน มาจากไหนเนี่ย ไอ้บ้ามาจากไหนอะ โอ้ขี้โกงโคตรขี้โกงอยู่ๆก็สปอน บ้าบอ บ้าบอสุดๆตอนแรกมันอยู่ข้างล่างนี่ครับตอนแรกมันอยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอทำไม มาโผล่อะไรตรงนี้ คืออะไรวะเนี่ยงงแป๊บ มาไอ้แมลงวัน ผมแมลงวันอย่างเยอะ มาไม่ได้ตายซะ นะครับตายซะ เยี่ยม ถึงผมจะเป็น engineer แต่ การใช้ปืนของผมนี่ดูซะก่อน โคตรนิ่งนะครับมืออย่างนิ่งโอเคพี่ฟื้นมาได้ <laughs> อะไรวะจู่ๆก็จะโดนจับวาร์ปขึ้นมาคืออะไรวะเนี่ย มาครับแล้วอันนี้คือ อ๋อครับเป็นเครนนะครับมีวิธีการ ขยับโอเค แต่เมื่อกี้เราเห็นหนอนแมลงวันไอ้แมลงวันอยู่ต้องเลย เอา ยิงโดนไฟเหรอ ไปซะพี่ ไม่ต้องเลยพี่ นั่นแหละ ยิงโดนไฟก็ได้ ว่าจริง ไม่นึกว่าเราจะยิงโดนไฟได้นะครับ ไปครับคุณ แพ็กตันนะครับ engineer ของเรา แล้วก็ เราจะต้องมีการบังคับ ไป นี่ครับนี่คือเทคนิคการ ใช้โมเมนตัมให้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็วางฟึบ อย่างโปร โอเค นี่อะไรเนี่ยเป็นทาง ปิดนะครับเราสามารถ อ๋อโอเคเราต้องกด space เพื่อเจาะ เนอะ มาเลย ไปถึงไหน ไปไหนวะเนี่ย เพื่อ อะไรครับ มาถึงลิฟต์ เปิดทางแล้วยังไง ทำอะไรได้ โอเคตรงนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเราลองไปอีก ที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ต้องเอาลงไป ข้างล่าง อย่างนั้นเหรอ โอเค อาจจะต้องเอาลงมาข้างล่างนะครับ ฉะนั้นเราอาจจะต้อง drop มาลงมา ได้เลย มา drop มาลงมาใช่ไหม ก็เปิด โอเค มาครับ ฟึบขึ้น เครนพร้อมปฏิบัติการ เยี่ยม นั่นแหละ นั่นแหละครับ ถูกต้อง ถูกต้องที่สุด ก็ส่งมาลงไป ฟึบ เยี่ยม หยอดลงไปตรงๆมา โหโคตร easy ทำไมมันจะ easy ขนาดนี้ พร้อมลุย ไปครับ เจาะ Area D219 นะครับถูกปิดมามากกว่า25 ปี ตอนนี้เรากำลังจะเปิดทาง จะมีอะไรอยู่ข้างล่างนี้หรือเปล่า มาเลย เปิดทางให้เรียบร้อยแล้วครับ เมอร์ฟี่ ตอนนี้ผมต้องการใช้ผู้เชี่ยวชาญ เยี่ยม ขณะนี้ผมเมอร์ฟี่นะครับผมกำลังเข้ามาใน Area D129 มีเสียงอะไรอยู่ด้วยวะ <laughs> มีเสียงอะไรอยู่ด้วยครับดูช่างไม่น่าไว้ใจเลย นี่มีลิฟต์สวิตช์ แต่เหมือนสวิตช์จะพังนะครับ เราไม่สามารถใช้ได้เราจะต้องใช้เชือก ห้อยลงไป นั่นแหละ มาเลยพี่อะไรเนี่ย Cooling Chamber ก็มีห้องแลบ ANX 480 พื้นที่เปิดอีกแล้ว มีอะไรไหม มีอะไรเปล่า ไม่มีนะ โอเค โอเคครับ ไปครับทุกคนเครื่องอะไรวะ เหมือนเป็นแบบเครื่องบดอัดอะไรสักอย่าง เป็นว่า เราทำอะไรกับมันไม่ได้นะเราปล่อยไว้ก่อน โอเคข้างหน้ามีลิฟต์ตรงนี้อะไรเอ่ย ตรงนี้มีของ พี่มีอะไรไหม ไม่มีใช่ไหม โอเคครับ ป่า ไปเก็บของออกเลยมีของแบบนี้นี่ดูเพดาน <laughs> ดูเพดานไว้เลย นะครับ ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกแน่นอนอะไร โอเค เยี่ยมได้กระสุนมานะครับ ตรงนี้ทางตัน ทำอะไรได้บ้าง สแกน ฟืบ โอเคเราเห็นเหมือนเป็นทางข้างล่างนะครับ แต่ตรงนี้ไม่น่าจะทำอะไรได้ นะครับเราจะต้องกลับลงไป กำลังเข้าไป ส่วนที่ลึกกว่า กดไม่ได้เหรอ ไม่ได้ครับอันนี้บังคับไม่ได้ ข้างล่างมีอะไรหรือเปล่า โอเคไม่มี เคลียร์ ป่าทุกคน พร้อมแล้วลุยกันดีกว่านะครับ มาดูกันว่า เราจะไปถึงไหน นั่นมี ที่เปิดประตู ฟึบ เยี่ยมสุดๆ เปิดประตูครับ มาบ มีอะไรไหม มาเลย ข้างล่างเหมือนมีอะไรด้วยนะครับโอ้โห โอ้โห มาพี่ ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกครับ เรียบร้อย เรียบร้อยมีอีกไหม มีอีกก็มาเลยมาเยอะๆนั่นแหละ โอ้โห อะไรจะเยอะขนาดนั้น มาอะไรเยอะแยะ โอเค ข้างหน้าก็ไม่มี เยี่ยมครับ ไฟนี่ใช้ไม่ได้เลย ไฟนี่ใช้ไม่ได้เลยนะครับโอ้โหมีหนอนด้วย มาเลยคุณหนอน คุณหนอน เรียบร้อย ป่ะเราลงไปดูข้างล่างก่อน ขวาร้ายซ้ายดี เยี่ยม มาเลยครับ นี่อะไร NX เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไร ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยพี่ หยุด นั่นแหละ ไม่ต้อง มีแมลง นี่มาล่อมาผ่านรูเล็กๆล่อมาผ่านรูเล็กๆใครจะทำอะไรเราได้ นั่นไงบ้าโอ้โห ออก มาดัก มาดัก ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกครับ ไม่ได้แดกผมแน่นอน ผมเห็นแล้ว มาเลยออกมาไอ้หนอน เยี่ยมเรียบร้อย easy easy มีอีกไหม มีอีกไหมพี่ มาจากไหนวะ ไอ้บ้ามาข้างหลัง โหข้างหลังก็ยังมี ข้างหลังก็ยังจะมี พี่อะไรอีกซากอะไรอีกวะเนี่ย ดูเพดานเลย ไอ้นี่ อะไรครับเครื่องอะไร วันนี้กดไม่ได้นะครับ เหมือนเป็นแชมเบอร์อะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรคานกระดึบกระดึบอยู่อะ ไม่มีนะ ไม่มีใช่ไหมเนี่ย บ้าไม่ต้องเลย กด E เพื่อเสิร์ชได้ มา ค้น ตู้นี้ว่างเปล่าไม่มีอะไรนะครับ เอาเก็บไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวทำไมเก็บไม่ได้อะ What คืออะไร เก็บครับพี่เก็บ ของ โอเค นั่นแหละ โอเคตรงนี้น่าจะเคลียร์แล้วนะครับ อันนี้ผมเมอร์ฟี่ครับตรงนี้เคลียร์พื้นที่ตรงนี้โล่งนะครับเจอหนอน อะไรอยู่ก็ไม่รู้กับตู้ เย็น3ตู้ ตรงนั้นไม่พบอะไรนะครับผมกำลังจะกลับออกไป Let's go ไปดูทางซ้ายนะครับ Test Chamber นะครับ นั่น นี่แน่นอน ไอ้แมลงวัน ไม่ได้แดกครับพี่ไม่ได้แดก ลาก่อน โอเค ข้างบนโล่งนะครับ บนโล่งไม่มีอะไรเอ้ย ตรงนี้พื้นที่รังสี ว่าไอ้คอยอันนี้นี่แน่ๆเลยน่าจะเป็นไอ้คอยอันนี้นี่แหละครับที่ว่ามันเป็นจุดกำเนิดรังสี ทำไมมันมีเหมือนต้นไม้อะไรอย่างนี้ด้วยวะ โอเคแล้วผมว่าเราจะต้อง รีบเข้าไป มีของ โอ้โหรังสีนี่แบบอย่างรุนแรง แรงมาก ไอ้บ้าแล้วทำไมมันหยิบไม่ได้อ่ะ เอ้ยอะไร เอ้ยหยิบไม่ได้ไอ้บ้า เดี๋ยว บ้าเอ้ยไม่ได้แล้ว ไม่ได้ อะไรวะทำไมคุณหยิบไม่ได้คืออะไร บ้าจริงมีของอีกครับแต่น่าจะเป็นกระสุน โอเคกระสุนเราน่าจะพออยู่ ไป กันเถอะ นะครับไม่มีอะไรนะไม่ต้องมาดัก นั่นแหละ นั่นแหละพี่ ไม่ต้องมาดักครับ มาเลย ใช้สแกนบอลเพื่อ ช็อต สิ่งช็อตศัตรูได้นะครับด้วยการกด คลิกซ้าย โอเค ปึ๊บ มีอะไรพี่นั่น แมลงไอ้แมลงนี่เลย อะไรพี่หนอน อะไรเยอะแยะโอ้โหหนอนกี่ตัววะเนี่ย หนอนกี่ตัวครับ ไม่ต้อง ไปฟันสวยที่อื่น มันขึ้นไปแล้วจะกระโดดเกาะหัวเรา <laughs> จะกระโดดเกาะหัวเราหรือเปล่า อะไรวะเนี่ย โอเคเราเข้าไปก่อน เรียบครับเรียบร้อย นั่นแหละ เอ้ย โอ้โหมันมาจากข้างหลัง มาจากข้างหลัง บอกเลยพี่ไม่ได้แดกผมแน่นอน เปลี่ยนแมกกาซีน ให้พร้อม บนมีอีกไหม หมดยัง หมดเถอะเยี่ยม โอเค ป่า เอ้ยเอ้ยอะไรวะโอ้โหหนอนร่วง เลือดเหลือ 6% ไอ้บ้าอย่างนี้ก็มา เมื่อกี้ว่าอุตส่าห์ดูแล้วนะ บ้าจริง แบบนี้แย่แน่ เลือดเหลือ6มี เราไม่มียาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าวะ มีของอีกแล้ว เห็นของที่ไรนี่แบบไม่น่าไว้ใจสักที อะไรพี่มีตู้ ไม่ต้องเลยนะ แบบ คนแล้วแบบมีตัวอะไรโผล่มานี่ไม่ต้องเลย empty ครับ ไม่ต้องมีตัวอะไรโผล่มา
Great, you have the data disk.
โอเค
Now, go back and head to shaft 4 on the right.
เราได้เป็น
We have another task for you. The engineers should stay here.
Data Disk มาแล้วนะ ครับ
I have other jobs for them.
เก็บไม่ได้อีกแล้ว อะไรวะเนี่ยทำไมมันเก็บไม่ได้ต้องบอกเก็บคืออะไร กลับใช่ไหม กลับใช่ไหมเนี่ย มาจากไหนเนี่ย มาจากไหนครับที่มาจากไหน นั่นแหละเยี่ยมหัวแตก มาจากไหนครับพี่ ว่าเคลียร์ทางมาดีๆแล้วทำไมมันมาอะไรเยอะจังวะเนี่ย นี่มาอีกแล้วมันเยอะจัง มาเลยหัวแตกครับหัวแตกนั่นแหละมา ให้หมด เสียงนี่แบบมาอย่างเยอะ เสียงมาจากไหนที่บ้านนั่นไงอึ๊บอึ๊บโอ้โหหนอนนี่แน่ นี่แน่ เลือดก็เหลือ6เลือดก็น้อย ยังจะมาอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดอีก น่าจริงมันสปอนเรื่อยๆเหรอวะโอ้โหอย่างเยอะ4ตัว4ตัวครับ เมื่อกี้เขาบอกว่าไอ้ Electro Ball มันได้ใช่ไหมที่ป้าไม่ทันละ มาแน่หรือเปล่า โอเค โอเค เขาบอกว่า Electro Ball มันนั่นได้แต่ ว่า ด้วยความโปรของเรา ไม่จำเป็น นะครับ ไม่มีความจำเป็นอะไรทั้งนั้นเพราะตอนนี้เราโคตรแม่น <laughs> 0 16 นัด magazine เต็มเปี่ยม พื้นที่พร้อม สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแพ็กตัน ผมทำภารกิจเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมบาดเจ็บโคตรๆ <laughs> บาดเจ็บโคตรๆมียารักษาอะไรกี่หน่อยไหม
We found the door code for Shaft 4. It's 3212.
โอเค บอกมาแล้ว 3212 3212 door code นะครับ let's go เรากลับโอเคนี่ใช่ไหม shaft 4 shaft 4อันนี้ลงมาก่อน จะได้ปลอดภัย <laughs> ปลอดภัยในระดับหนึ่ง อะไรนะ 3 2 1 2 ยอด มาครับ แล้วยังไงครับพี่ storage room 19 ตรงนี้มีลิฟต์อยู่ โอเค โอ้โหยังไปไม่ได้วะเนี่ย ไปไม่ได้ครับ บ้าจริง ตรงนี้น่าจะตันเราลงได้ โอเคคุณเมอร์ฟี่ลงไปก่อน ครับในฐานะที่ <laughs> คุณเป็น ผู้มีประสบการณ์เยอะที่สุด มาเลยพี่ มาเลย จะมีอะไร เลือดเหลือ 6% มาดูกันนะว่าคุณเมอร์ฟี่จะรอดไปได้ไหม <laughs> ไปพี่ ไปเลย นอนมีเสียงอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เสียงอะไรอยู่ก็ไม่รู้โอ้อา เอา แค่เนี้ย ผมจะมาให้แบบ จะให้ผมมา ลุ้นทำไมเนี่ย โอเคครับเนี่ยผ่านนี้นะครับ mission ผ่านใช้เวลา39นาทีนะครับ man lost ไป5 เกิดจากการล่วงไป2แล้วก็อะไรก็ไม่รู้บ้าบอ ก็เป็นว่านะครับ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ใน part หน้านะครับ กับวันที่38นะครับ ใน1อาทิตย์ผ่าน ไป
Logs say there is a passage to the High Energy Research Sector.
ภายใน 20 นาที โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ แล้วพบกันใหม่กับผม SquareRoote และเกม Hidden Deep ใน part ต่อไปนะครับ พบกันได้ใหม่ในวิดีโอข้างหน้าสำหรับวันนี้ ขอขอบคุณมาก ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย